ผู้ชมทุกคนด้วยนะวันนี้ก็อยู่ผมก็ได้ไปกันอีกเช่นเคยนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นโหมดเก่านะครับที่กลับมาให้เล่นอีกครั้งหนึ่งนะก็จะเป็นโหมดนักล่ายามราตรีนั่นเองนะครับผมก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยคือจะเป็นโหมดที่มีแต่ปืน sniper นั่นเองนะครับผมนะเซต combo skill ที่ผมจะเอาไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวละครเคนะครับแล้วก็จะเป็นตัวละครชิโร่นั่นเองนะครับผมอ่า
I'm alone,
แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ
I'm a broken home.
ราฟาเอลนะครับและตัวสุดท้ายเลยก็คือตัวลูเกต้านั่นเองนะครับเวลาเรายิงเนี่ยเราก็จะได้เลือดเพิ่มเนาะเพราะว่าปืน sniper เนี่ยมันยิงสองนัดตายนะครับก็เอาเผื่อไว้นะครับผู้ชมโอเคครับก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยนะครับคนก็จะมีในยี่สิบคนนะครับใน map นะเออคนจะน้อยนิดนึงนะครับอ่านะครับคนก็จะมียี่สิบคนนะซึ่งเข้าไปจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมียี่สิบคนจริงหรือเปล่านะครับผมเออก็สามารถลองมาเล่นกันได้นะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีโหมดโดดซ่าท้าระเบิดนะครับที่กลับมาให้เล่นเนาะซึ่งผมก็ทำคลิปไม่ทันนะครับผมนะเออคืองานเยอะนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปนะครับก็วันนี้มีโอกาสมาทำให้ดูแล้วสำหรับโหมด sniper นะซึ่งโหมดนี้ผมก็ค่อนข้างชอบนะโดยปกติแล้วเนี่ยผมก็ชอบเล่นปืน sniper อยู่แล้วนั่นเองนะครับผมแล้วก็เราไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับผมสำหรับโหมดนี้เนี่ยนะครับจะเป็น map เกาะสวรรค์นะคุณผู้ชมก็ไม่รู้ว่ามี map อื่นหรือเปล่านะครับน่าจะไม่มีแหละน่าจะมีแค่ map เกาะสวรรค์อย่างเดียวนะครับผมนะครับซึ่งของที่ drop ก็อย่างที่บอกคือจะมีแต่ปืน sniper นะครับแล้วก็พวกเกราะพวกหมวกพวกยาอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีปืนสลิงด้วยนะผู้ชมเออจะมีปืนสลิงด้วยนะครับสำหรับใครที่สงสัยนะว่าเจมเอาปืนสลิงออกไปหรือเปล่านะครับก็ในโหมดนี้ก็จะมีด้วยเนาะแล้วก็จะมีในโหมดสำหรับโหมดทะเลทรายเนาะโหมดทะเลทรายก็น่าจะมีปืนสลิงนะครับผมเลยครับก็เดี๋ยววันนี้เราลงกันที่เมืองพีคละกันนะผู้ชมก็ไม่น่าจะมีใครตามมานะเห็นส่วนใหญ่ก็จะลงไปที่บิมาสกิกันนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรนะบิมาสกิหรืออะไรอ่ะอาบิมาสกินั่นเองนะครับผมโอเคครับเจอเป็น Barrett หนึ่งกระบอกนะผู้ชมแล้วก็สำหรับปืนใหม่นะผู้ชมจำชื่อไม่ได้ชื่ออะไร เอ็ม สองสี่นะครับก็สำหรับปืนใหม่นะผมไม่ค่อยแนะนำให้เล่นนะผู้ชมคือมันยิงใครไม่ค่อยตายครับ damage มันค่อนข้างเบานะครับผมเล่นเป็นพวก Barrett หรือไม่ก็คาฟูดีกว่านะครับอีกอย่างหนึ่งก็มี เอ ดับเบิลยู เอ ดับเบิลยู ก็เล่นได้นะยิงแรงอยู่เดี๋ยวหา เอ ดับเบิลยู ให้ดูก่อนละกันนะผู้ชมไม่รู้ว่าจะเจอปืนหรือเปล่าทำไมของไม่มีเอ้ยเจอคนครับ นะก็จะสังเกตว่าเนี่ยถ้าเราตัวละคร อ่าลาฟาเอลมานะครับ คือมันจะยิงเก็บเสียงแบบนี้เลยนะครับผู้ชม คือเวลาเรายิงกับตัวหนึ่งอยู่เนี่ย ตัวอื่นเขาก็จะไม่ได้ยินนะผู้ชม อ่า นี่เป็นข้อดีนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าเราเล่นเป็นทีมนะครับ มันจะทำให้ศัตรูที่เรายิงเนี่ย เลือดลดไวขึ้นนะครับ คือเราแทบไม่ต้องซ้ำเลยนะครับ เลือดจะลดไวมากนะครับผม จะทำให้ศัตรูเนี่ยไม่สามารถจะชุบกันได้ทันเนาะ โอเคครับ เดี๋ยวหา เอ ดับเบิลยู หน่อยละกันผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะครับผม เจอแต่บาเลตไม่มี เอ ดับเบิลยู เลยเหรอ แต่ศูนย์ร้อยสี่นัดก็น่าจะเพียงพอแล้วนะผู้ชม ไม่รู้ว่าโหมดนี้มันมียาใหญ่หรือเปล่านะครับ อ่า นี่เป็นปืนสลิงเนาะท่านผู้ชม อ่า เจอ เอ ดับเบิลยู แล้วท่านผู้ชม โอเคครับ เอา เอ ดับเบิลยู สองก็บอกเลยละกันนะครับผม โอเค กระสุนสักประมาณนี้นะครับ น่าจะเพียงพอนะผู้ชม เพราะว่าโหมดนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็น เอ ดับเบิลยู เหมือนกัน คือผมก็ไม่รู้นะว่าทำไม เอ ดับเบิลยู มันถึงขึ้นสีแบบนี้นะ โดยที่มันไม่ใช่ เอ ดับเบิลยู แบบ เอ ดับเบิลยู วาย อะไรอย่างเงี้ยนะผู้ชม ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะสำหรับ เอ ดับเบิลยู วาย นะผู้ชมก็ไม่ค่อยเจอนะครับผม น่าจะมีใน AirDrop มั้งนะผู้ชม ผมไม่แน่ใจนะสำหรับอันนี้นะ ส่วนสำหรับยาใหญ่ในโหมดนี้ผมว่าไม่น่าจะมีนะ เพราะว่าผมไม่เห็นเลยนะครับผม เออ ไม่เห็นเลยนะสำหรับยาใหญ่ อ่า เอากระทะไปละกันนะผู้ชม โอเคครับ ก็ไม่เจอคานะ เอาเล่นเป็น เอ ดับเบิลยู ละกันนะครับผู้ชม ก็เมื่อกี้มีคนด้วยนะ อยู่ด้านหน้านี้นะครับ ต้องระวังนิดนึง โอเคครับ มีหน้ากากฮิวก็ถือว่าดีอยู่นะผู้ชม คือปืนสไนเนี่ยมันยิงทีมันเจ็บนะผู้ชม นัดเดียวคือเจ็บมากนะผู้ชม ก็แนะนำว่าให้เอาตัวละคร เค กับสกิลเฮทริกมานะของตัวลูเกต้านะผู้ชม มันจะทำให้เลือดเราเยอะขึ้นนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะสามารถเพิ่มเลือดได้เองเนาะ โดยที่เราไม่ต้องพันยาเลยนะครับผม สำหรับตัวละคร เค นะ ก็จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้เลือดผมคือ สองร้อยสิบสาม นะ แล้วถ้าเราใส่ของแต่งเพิ่ม เอช พี เข้าไปเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผม ก็ถือว่าโกงเลยนะผู้ชม เอ้ย เดี๋ยวผมเพิ่งสังเกตนะ คือ sniper ในโหมดนี้นะครับ มันจะเป็น scope แบบจับความร้อนนะผู้ชม เออ จะไม่ใช่ scope แบบปกตินะครับผม อ่า ก็สำหรับโหมดนี้เนี่ยก็เหมือนจะเคยกลับมาให้เล่นแล้วนะ แต่ผมก็ยังไม่เคยได้ทำคลิปเลยนะผู้ชม ก็ตอนนี้คนเหลือแปดคนนะ ตอนนี้เราเห็นแล้วด้านหน้าบ้านเขียวนะครับผม ตรงรั้วเลย อ้าว เล็งรอเลยครับผม คือ scope นี้มันทำให้เราเล็งเป้ายากนะผู้ชม เพราะว่ามันสีเขียวอะ เออ แต่ก็เล่นได้อยู่ครับ เดี๋ยวจัดการตัวบนป้อมก่อนนะผู้ชม ต้องระวังนิดนึงครับ อ่าเห็นแล้วเขาน่าจะเห็นผมแหละเชื่อเถอะ โอ้ไม่โผล่เลยครับผม คือผมก็ไม่กล้าขึ้นชาร์จนะผู้ชม ไม่รู้ว่าเขาจะช่ำชอง sniper ขนาดไหนนะครับเฮ้ยหลังเข้า คนนี้น่าจะใส่เก็บเสียงนะ โอ้โหยิงไม่โดนเลยผม ไปไหนแล้วเมื่อกี้ ตายหรือยังไงผมไม่แน่ใจ อันนั้นคน ใช่ด้วยคน เขาใส่พุ่มหญ้าครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะผมเล็งไม่ค่อยถนัดอะท่านผู้ชม เออมันไม่ค่อยคุ้นกับสโคปนี้เนาะ โอเคครับมีตัวบนป้อม โอ้โหยิงไม่ได้ครับ ต้องปล่อยครับตัวบนป้อม ต้องรอให้เขาลงมาก่อนนะผู้ชมเราถึงจะสามารถยิงได้นะครับ แล้วก็บ้านเขียว หัวแตกไปเอง คือโหมดนี้ต้องระวังนะผู้ชมเพราะว่าเป็น sniper เนาะ มันยิงนัดเดียวเนี่ยสามารถตายได้เลยนะครับผม โอ้ยครับตัวบนป้อม ตายเรียบร้อยคนดูสิบสองคนเลย เฮ้ย ด้านหน้ามีคนจะแอคเฉย กำลังแอคอยู่ เรียบร้อยครับ คนดูสิบเอ็ดคนเลยนะครับผมแอคหน่อยละกัน <laughs> ก็ช่วงนี้ดันแรงตึงมากท่านผู้ชม เฮ้ย เออที่หนึ่งเรียบร้อยครับผม ก็สามารถมาเล่นกันได้นะสำหรับโหมดนี้นะสำหรับใครชอบเล่นปืน sniper เนาะหรือใครอยากจะฝึกเล่นปืน sniper นะครับก็สามารถมาเล่นกันได้นะในโหมดนี้นะผู้ชมก็มีจำกัดวันเวลาด้วยนะผู้ชมก็รีบเข้ามาเล่นก่อนที่เจมเขาจะเอาออกไปนะครับผม โอเคครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะมีประมาณนี้นะสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะเฮ้ยก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะผมก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม